สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีวัน พุธนะครับ ก็มาวิเคราะห์กราฟกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับก็ ตอนนี้ผมอยู่กับคู่ ACAD OTC นะครับ ตอนนี้ กราฟเป็นเทรนขาขึ้นค่อนข้าง แรงนะครับ ค่อนข้างแรง แต่ว่า ผมคิดว่าเทรนขึ้นอาจจะ หยุดพักตัวนะครับ อาจจะต้องหยุดพักตัวอยู่ แต่เท่านี้นะครับ แต่เท่านี้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันอันตรายคือเราจะสังเกตว่า กราฟเนี่ยขึ้นตลอดเลยใช่ไหมครับ มีพักตัวแท่งหนึ่งคือถ้าเราไปกดลงแถวๆช่วงนี้คือยังไงก็แพ้นะครับ แพ้แน่นอนนะครับ เพราะงั้นเนี่ย เราต้องถ้าเกิดเจอกราฟแบบนี้เนี่ยต้องรอจังหวะดีๆนะครับ เพราะมีโอกาสที่กราฟอาจจะไหลขึ้นต่อได้นะครับ ไหลขึ้นต่อได้แบบยาวๆนั่นเองนะครับ แนวก็เอาไม่อยู่นะครับ แนวต้านตรงนี้ก็ เอาไม่อยู่เหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ถ้าเจอกราฟแบบนี้เนี่ย ปล่อยผ่านได้ก็ดีนะครับ เพราะว่านี่เห็นไหมครับ มันมีโอกาสที่กราฟจะไหลขึ้นไปต่อเรื่อยๆนะครับ แต่ผม คิดว่า มันขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ โอกาสที่จะพักตัวก็มีสูงเหมือนกันนะครับ คิดว่า อาจจะเริ่มพักตัวนะครับ ก็เดี๋ยวดูว่าผมกดไปทั้งหมด 13 ออเดอร์นะครับ ก็ความเสี่ยงที่ 1% จากพอร์ต 200 นะครับ ก็คือ สมมุติว่าถ้า เรากำไรมาสัก 10 20 30% อย่างเงี้ย ไม่ต้องเพิ่มขนาดไม้นะครับ ไม่ต้องเพิ่มตาม ขนาดพอร์ตที่มันโตขึ้นนะครับ ก็ กดที่2ออเดอร์เหมือนเดิมออเดอร์ละ2ดอลลาร์เหมือนเดิมนะครับ ไม่เป็น 2.2 2.3 อะไรแบบนั้นไม่เอานะครับ ก็ แค่ออเดอร์ละ2เหมือนเดิมนะครับ พยายามทำให้ พอร์ตมันลงตัวด้วย1 2 3นะครับ ไม่ต้องไปเดิน 2.2 2.3 อะไรอย่างนั้นไม่ต้องนะครับ ก็ เดินขนาดไม้ ตั้งแต่เริ่มต้นจนกว่าพอร์ตของเราจะโตไปถึง300ดอลลาร์ค่อยขยับนะครับ ค่อยขยับเนาะ อ่ะ เทรนขึ้นค่อนข้างแรงนะครับ แต่ดูว่าเขาจะพักตัวไหมนะครับ ซึ่งก็พลาดไปหลายออเดอร์แล้วนะครับไม่หลายออเดอร์นะ ประมาณ 2-3 ออเดอร์นะครับ ยังไม่กลับตัวให้นะครับ ก็ยังไม่จบนะครับ ยังไม่จบเนาะ นี่ก็ น่าจะพลาดไป 4-5 ออเดอร์แล้วนะครับ เดี๋ยวดูว่าเขาจะกลับตัวให้ไหมนะครับ หรือพักตัวนะครับ หรือว่าพักตัวนะ ผมคิดว่า เขาจะพักตัวค่อนข้างที่จะลงมาลึกพอสมควรนะครับ ก็ ขออนุญาตกดย้ำเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวดูว่าเขาจะลงให้ไหมนะครับ เทรนขึ้นค่อนข้างที่จะแรงนะครับ ค่อนข้างแรงมากๆนะครับ แต่ว่า ยังคิดว่ากราฟจะ กลับตัวลงมาได้นะครับ ก็รัวไปเยอะพอสมควรนะครับสำหรับ คู่นี้นะครับ อ่ะก็ กลับมาได้แล้วนะครับ กลับมาได้แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวดูว่าอีก 18 ออเดอร์ที่เหลือเนี่ย เราจะเก็บ win ได้หมดไหมนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูนะครับว่ากราฟจะพักตัว ลงมาลึกขนาดไหนนะครับ ก็ เทรนค่อนข้างแข็งแรงนะครับ แต่ Stochastic เนี่ยบอกว่า คือมันอยู่ในโซน Overbought ที่ค่อนข้างที่จะ เยอะมากนะครับ เยอะมากเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้น มีความเป็นไปได้ว่า กราฟจะลงมาพักตัวก่อนนะครับ คือถ้าเขาลงมาพักตัวแบบนี้เนี่ย โอกาสที่เราจะชนะก็ค่อนข้างสูงนะครับ อยู่ข้างบนนะครับ มีออเดอร์อยู่ข้างบนกับ ไม่แน่ใจว่ากี่ออเดอร์นะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ 12 ชุดนะครับ เดี๋ยวดูว่าถ้าเกิดว่าข้างบนชนะแล้วเนี่ย จะเหลืออีกกี่ชุดนะครับ อ่ะตอนนี้เหลือ 8 ชุดนะครับ 8 ชุดสุดท้ายนะครับ ก็ 1 2 3 4 ก็ใกล้จบแล้วนะครับ เหลืออีกแค่ไม่กี่ วินะครับ ก็ประมาณ 10 กว่าวินะครับ 10 กว่าวิจะจบหมดนะครับ นั่นเท่ากับว่า ออเดอร์หลังๆคือเราชนะหมดนะครับ ชนะหมดเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวจะ ให้ดูว่าวันนี้เพิ่งจะได้เปิดกราฟนะครับ แล้วก็เจอกราฟแล้วก็บันทึกเลยนะครับ เพราะว่ากราฟคู่นี้น่าสนใจมาก นะครับ กราฟไหลก็จริงนะครับ แต่ว่า อ่ะ พักตัวแล้วนะครับ ก็กดไป 31 ออเดอร์นะครับ เดี๋ยวดูว่าแพ้ไปเท่าไหร่นะครับ ช่วงแรกๆอ่ะแพ้หมดนะครับ 1 2 3 4 5 6 แพ้ 6 นะครับ แพ้ 6 ออเดอร์นะครับ จาก 31 ออเดอร์ทั้งหมด นะครับ ในคู่เดียวนะครับ นั่นเท่ากับว่าเราชนะไป 25 แพ้ 6 นะครับ เดี๋ยวไปดูคู่อื่นกันบ้างนะครับ ก็เทรดไม่กดดันนะครับ ก็ไม่ค่อยกดดัน เพราะว่า ค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นว่า กราฟจะมีโอกาสพักตัวนะครับ มากกว่าที่จะไหลไปต่อนั่นเองนะครับ ส่วนคู่นี้ก็ ยากนะครับ คู่นี้ยังยากอยู่นะครับ เหมือนกราฟจะหลุดแนว breakout มานะครับ ซึ่งแบบนี้ถ้าเราจะกดขึ้นก็ ค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะครับ คู่นี้กลับตัวขึ้นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมกดขึ้นก็แล้วกันเนาะ คิดว่ากราฟน่าจะขึ้นนะครับ เมื่อกี้เราชนะ26 25 แพ้ 6 นะครับ เดี๋ยวดูว่า จะ ได้อีกสักคู่หนึ่งหรือเปล่านะครับ ก็คือถ้าคู่นี้ปิดบวกผมก็จะ พักเลยนะครับ ก็จะพักเลยนะครับ ตอนนี้กราฟหลุดแนวลงมานะครับ เดี๋ยวดูว่าจะขึ้นให้หรือเปล่านะครับ กดไป7ชุดนะครับ ก็คิดว่ากราฟน่าจะพักตัวนะครับ น่าจะพักตัว แหม กดข้างล่างติดข้างบนนะครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะ ใช้ basic แนวรับแนวต้านแล้วก็การดูเทรนนะครับ เทรนเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ แล้วก็ stochastic ด้วยนะครับ อยู่ในโซน oversold นะครับ นั่นเท่ากับว่า มีแนวแถวๆนี้มีโอกาสที่กราฟอาจจะพักตัวกลับตัวขึ้นได้ นะครับ ก็ใช้ พื้นฐานในการประกอบการตัดสินใจก่อนเข้าออเดอร์นะครับสำหรับคู่นี้นะครับ แล้วก็ดู stochastic บวกด้วยรวมด้วยนะครับ เดี๋ยวดูว่ามันจะเป็นไปอย่างที่เราคาดการณ์หรือเปล่านะครับ เหลืออีกไม่กี่ วินาทีนะครับสำหรับคู่ออเดอร์ข้างบนนะครับ เหลือ 30 วิ โดยประมาณนะครับ ก็ตอนนี้ผมเปิดกราฟมาใช้เวลาประมาณ 7 นาทีนะครับ 7 นาทีเกือบเกือบ 8 นาทีนะครับ ก็ กดได้หลายออเดอร์นะครับ แต่ว่าเป็นออเดอร์ที่ค่อนข้างที่จะ รัวออเดอร์นั่นเองนะครับ เป็นการกดรัวเนาะ ไม่ได้แบบ วิเคราะห์แบบ ละเอียดยิบว่ากด ตรงนี้ออเดอร์ละ 10 20 อะไรแบบนั้น ไม่ใช่นะครับ มันจะ เหนื่อยแล้วก็กดดันพอสมควรนะครับ ถ้าเกิดว่าเราได้ราคาที่ไม่ดีนะครับ แต่ว่าการเข้าออเดอร์ในลักษณะแบบนี้เนี่ย แม้ว่าเราจะได้ราคาไม่ดี แต่ว่าเราสามารถแก้จุดเข้าได้ เพื่อที่จะให้ กราฟเนี่ยกลับวิ่งไปชน TP ของเรานะครับ ก็เหลือออเดอร์สุดท้ายนะครับ อย่าลงมาสิครับ ก็ นิดเดียวนะครับ เหลืออีกนิดเดียวก็จะจบแล้วนะครับ สำหรับคู่ USD BRL นะครับ OTC ก็ ชนะนะครับ ก็เอามาเป็นว่า ฝากไว้แค่นี้นะครับ ทั้งหมด 39 ออเดอร์นะครับ ก็แพ้ไป 6 นะครับ ชนะ 33 นะครับ ก็วิเคราะห์ให้ดูนะครับว่าการ เทรดเนี่ย มัน อยู่ที่ว่าเราจะ มีความเข้าใจมากน้อยขนาดไหน แล้วก็กล้าที่จะเข้าออเดอร์หรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ มันเอาจริงๆ ถ้าเกิดว่าเรามีความเข้าใจมากเนี่ย ความเสี่ยงเราก็จะน้อยตามนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าใครลอง backtest ที่ผมแนะนำการกดออเดอร์แบบนี้เนี่ย ลองมาแชร์กันได้นะครับ ว่าลองเอาไป backtest ดูแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ได้ผลเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมก็พยายามจะทำคลิปแล้วก็วิเคราะห์ให้ดูนะครับ ว่าจุดเข้าแต่ละจุดเนี่ยมัน ต้องเข้าตรงไหนอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ดูอะไรบ้างนะครับ ใช้เวลาประมาณไม่ถึง 10 นาทีนะครับ ก็ วันนี้ก็ตามเป้านะครับ ตามเป้าเหมือนเดิมนะครับ ก็ ชนะ 33 แพ้ 6 เนาะส่วนใครที่ยังไม่มีบัญชีสามารถสมัครบัญชีได้นะครับ เพื่อไป ทดสอบดูนะครับว่าออเดอร์สิ่งที่ผม แนะนำการเทรดไปวันนี้เนี่ยหรือว่าคลิปก่อนหน้าเนี่ยมันใช้ได้ ดีมากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านพอร์ตบวกนะครับ แล้วก็มี Pocket Option ด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีก็สมัครได้เหมือนกันนะครับ Pocket เนี่ยมันจะเทรดได้ทุกคู่เงินนะครับ แต่ว่า Quotex เนี่ยจะเทรดได้เฉพาะ OTC นะครับผม อย่างคลิปก่อนหน้าที่ผมแนะนำไปคลิปแรกนะครับ ก็ลองไปย้อนดูได้นะครับว่าเป็นเพราะอะไรเนาะ น่าจะไม่มีอะไรนะครับ 10 นาทีแล้วก็ เดี๋ยวจะ ทำคลิปอธิบายเพิ่มเติมให้อีกนะครับ ว่าจุดเข้าตรงไหนที่ เราจะได้เปรียบตลาดมากที่สุดนั่นเองนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ